นรชนใดถวายวิหารแก่สงฆ์นรชนนั้นชื่อว่าให้อายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณอันประเสริฐขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมรองรับงานอบรมพระภิกษุสามเณรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรี อำเภอไทรน้อย พิธีทอดผ้าป่าจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป โดยวันงานจะมีจุดออกรถจากสำนักงานใหญ่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สอบถามรายละเอียดได้ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนที่เสา เอ็น เก้า สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สอง และ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า หก สี่ ห้า เก้า